พี่ๆผมอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีมสักหน่อยจัดให้ผมหน่อยได้ไหมโอ้โหตอนนี้ครับเหมือนว่าประธานเอ็มบัปเป้ครับอยากจะได้ตัวแบรนาร์โดซิลวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมครับเลยสั่งให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับหรือว่าเร้าโรมให้ปารีสนะครับไปเซ็นสัญญามาให้ได้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะ มาตามข่าวนี้กันหน่อยครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรายงานล่าสุดจากนักข่าวอย่างมาร์ตินแบล็กเบิร์นครับนักข่าวสายแมนซิตี้โดยตรงเลยครับบอกว่าประธานเอ็มบัปเป้ตอนนี้แสดงความต้องการครับบอกให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับไปเอาตัวแบรนาร์โดซิลวากองกลางตัวเก่งของแมนซิตี้มาให้ได้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อประธานอยากได้แบบนี้ครับแล้วเปแอสเชต้องทำยังไงนะครับ เราต้องบอกว่าแบรนาร์โดซิลวาตอนนี้เขาเป็นกำลังสำคัญของแมนซิตี้อย่างมากๆๆๆๆเลยครับในฤดูกาลนี้ครับลงสนามไปแล้ว29นัดในทุกรายการทำไป2ประตูแล้วก็5แอสซิสต์นะครับ แถมล่าสุดครับทางแบรนาร์โดซิลวาเองก็เพิ่งออกมายอมรับนะว่าเขาเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเลยหลังจากออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนี้ไปแล้วนะครับ แบรนาร์โดซิลวาครับมีความคิดที่อยากจะย้ายออกจากแมนซิตี้ด้วยเหตุผลส่วนตัวเหมือนว่าทางแบรนาร์โดซิลวาครับเขาต้องการอยากอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวเขาในโปรตุเกสเนี่ยมากยิ่งขึ้นตอนแรกก็บาร์เซโลนานะครับที่พอเป็นจุดหมายปลายทางของแบรนาร์โดซิลวาได้นะแต่ว่ายังไงก็ตามครับโจลาปอต้าประธานบาร์ซ่าครับยอมรับว่าพวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายค่าตัวของแบรนาร์โดซิลวาได้ในตอนนั้นนะครับเลยทำให้ตอนนี้เปแอสเชก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งอีกทีมหนึ่งเราต้องบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเขายังให้ความสนใจในตัวของแบรนาร์โดซิลวาอยู่หลังจากเคยให้ความพยายามเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่มันไม่สำเร็จนะครับ ล่าสุดครับรายงานจากนักข่าวอย่างมาร์ตินแบล็กเบิร์นครับบอกว่าเอ็มบัปเป้ประธานคนนี้ต้องการให้เปแอสเชไปเอาตัวแบรนาร์โดซิลวามาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แถมไม่พอครับแบล็กเบิร์นยังบอกนะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีเลยกับแบรนาร์โดซิลวาหลังจากที่ทั้งคู่ครับเคยค้าแข้งร่วมกันที่ RS โมนาโกมาแล้วนะสุดท้ายครับผมต้องบอกว่าแบรนาร์โดซิลวาคนนี้อยู่กับแมนซิตี้มาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับลงสนามให้แมนซิตี้ไปทั้งหมด 281 นัดในทุกรายการครับทำได้ 50 ประตูพร้อมกับ 56 แอสซิสต์นะครับ ต้องมาตามนะครับ เอ็มบัปเป้อยากได้แบรนาร์โดซิลวาไปร่วมทีมที่เปแอสเชนะครับตอนนี้ซัมเมอร์นี้ต้องมาดูว่าเขาจะอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไปหรือเปล่าสำหรับอนาคตของแบรนาร์โดซิลวาครั้งก่อนก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ต้องมาดูครับเส้นทางของเขาจะเป็นยังไงหลังจากที่ประธานเอ็มบัปเป้เราให้เปแอสเชไปเอาตัวมานะครับต้องตามแล้วน่าสนใจมากๆเลยขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม